สาวใต้เสียงโศกครับ รัชนก ศรีโลพันธุ์ ศิลปินที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรัก และให้กำลังใจผ่านภาษาที่สวยงาม และเชื่อว่าแฟนเพลงยังคงคุ้นเคยกันอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียนฝันไว้ข้างฝา ฝากคำถามไว้กับดาว ฝนตกในทะเลเป็นต้นนะครับ และในปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาพร้อมกับซิงเกิลแรกด้วยนะครับ กับเพลงหลบเรินครับ ออกมาฝากแฟนๆ หลังจากที่นะครับ ได้ร้องเพลงคู่กับอาจารย์ไข่มารีฮนน่า ศิลปินชั้นครูครับ ซึ่งกระแสตอบรับเองเรียกได้ว่าดังปังไม่หยุด ทะลุล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดนี้ครับกำลังจะมีซิงเกิลที่สองมาฝากกันนะครับ กับเพลงห้วงมหรรณพครับ แนวบทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตสำเนียงใต้ผสมผสานดนตรีแนวป๊อปร็อก สื่ออารมณ์ความรักที่ผิดหวังด้วยน้ำเสียงครับ ที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนอารมณ์เพลงที่แบบว่าเศร้าบาดลึกทำให้เพลงนี้มีความน่าสนใจและน่าติดตามยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนมิวสิกวิดีโอครับจะสื่อสารเกี่ยวกับความคิดถึงความเจ็บปวดจากความรัก ชีวิตเหมือนว่ายอยู่ในทะเล สับสนไม่รู้จุดหมาย ด้วยเนื้อหาเพลงนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเศร้ากระแทกใจนะครับ เหมือนกับว่าเวียนว่ายอยู่ในทะเลเลย ฝากแฟนๆนะครับ รอรับฟังแล้วก็รับชม เอ็ม วี เพลงนี้กันได้ สิบ มิถุนายนนี้กับเพลงห้วงมหรรณพครับ ผ่านทาง YouTube Grammy Gold Official แล้วก็ Facebook ครับ รัชนก ศรีโลพันธุ์ Grammy Gold Fanpage ครับ ก็เข้าไปกดติดตาม เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปฟังกันได้เยอะๆเลยนะครับ